ที่จะเข้ามาในชีวิตนี่แบบ เรื่องหน้าที่การงานเนาะ เรื่องฐานะหรือว่าไอ้เวียกงานที่เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่แบบ เจ้าก็แบบเลือกอยู่บ่แบบ
เรื่องนี้ก็บ่ได้เลือก บ่ได้อิหยัง ขอแค่แบบเว้าแล้วเข้าใจกันก็คิดว่าพร้อม
โดย
แบบมีคนแบบพาเฮ็ดพาสร้าง หน้าที่การงานก็คือบ่ได้ติบ่ได้หยังหั้นนะ
โดย กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน เบิดสุหม่องสุบอนเนาะบ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่นายนภา ชาแนล เนาะ โดยทุกคนได้มาพบมาพ้อกันกับแม่นายนภามื้อนี้ก็อยู่พี่แหละเนาะ อยู่ที่บ้านเฮือนของสาวโสด คือเก่าทุกคนเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องเดินทางมาหาสาวใบ สาวโสดเปิดใจหาคู่หาคองเนาะ <laughs> ก็ได้มาหาเพิ่นเป็นเทื่อที่สองเนาะ มาคลิปแรกก็มาเปิดใจ คลิปที่สองนี่ก็สิมาอัปเดตเนาะ หลังจากเปิดใจไปแล้ว เป็นแนวใดแน่ความรู้สึกเนาะ ก็มีแบบว่าความรู้สึกเป็นจั่งใด มีหนุ่มๆทักเข้ามาหาหลายบ่เนาะ มีหนุ่มๆเขาแชทเข้ามาลมนำหลายบ่จั่งซั้น และมีหนุ่มคนใดที่ว่าถูกใจแล้วหรือยังเนาะ ได้เล็งหนุ่มคนใดไว้ในใจแล้วหรือบ่เนาะทุกคน โดยก็สิถามสิลมนำเพิ่นประมาณนี้แหละเนาะ จั่งใดก็ฝากติดตามรับชมในเด้อเนาะทุกคน ป้ายุงกินข่อยเลย ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำแน่ พอได้มีแฮงกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไป พอได้มีแฮงอันไปซอกหาสาวโสดหน้าใหม่ ให้พ่อแม่พี่น้องหรือว่าหนุ่มโสดได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะทุกคน <laughs> โดย เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาก็เข้าไปหาสาวโสดพร้อมกันเลยเนาะ
สบายดี
สบายดีเด
สบาย้ดี
อเนาะ โดยทุกคนเนี่ยมาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะ กับสาวใบคือเก่า มาเป็นเทื่อที่สองเนาะ
โดย
<laughs> มื้อวานนี้ก็ได้มาถ่ายคลิปเปิดใจเพิ่นทุกคนเลย มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตเนาะ หลังจากเปิดใจ <laughs> เป็นจั่งใดกินข้าวกินน้ำแล้ว
ยังบ่ได้กิน
อืม
เพราะว่ากินข้าวสวย บ่ได้กินแต่เช้า
โดยก็เดียวว่าข่อยมาลัด
บ่
<laughs> มาบ่ทันได้กินข้าวกินน้ำว่าซั่นนั่งท้องห้องจอกจอกอยู่นะ
<laughs> บ่
คันอยากก็ไปกินก่อนเด้อ <laughs>
บ่
เพิ่นเคยกินข้าวสวยเนาะ
โดย
แสดงว่ากินข้าวมื้อหนึ่งนี่สองเวลาบ่
แม่น
อ๋อเฮานี่อยู่บ่ได้ได้กินสองเวลานี่เนาะ
แต่ว่ากินหั้นกินนี่ไปนี่นะ จุกจิก
อ๋อ
กินข้าวต้มขนม
<coughs> แค้นน้ำลายอ๋อกินข้าวสองเวลาแต่ว่ากินจุกกินจิกแกแบบเฮ็ดให้เราบ่อยากเนาะ
แม่น แม่น กินข้าวต้มขนมไปว่าซั้น
อืมโดยอยู่เรือนกับไผมื้อนี้
มื้อนี้อยู่เรือนคนเดียว
เฒ่าแม่ไปไสซะ
เพิ่นอยู่เรือนเทิง เบิ่งแม่เฒ่าอยู่เรือนเทิง
อ๋อเอ้ามีเรือนสองหลังบ่
เรือนแม่เฒ่าอันนั้น
อื
เรือนแม่เฒ่า
ม เพิ่นอยู่พุ่นติ
โดย
สิไปทางใดอยู่บ่มื้อนี้
มื้อนี้ยังบ่รู้ <laughs> ย้านบ่ได้ไปไสอยู่เรือนมื้อนี้นะ
อ๋อโดยอ่าเป็นจั่งใดสบายหลังจากเปิดใจไปแล้วความรู้สึกหั้นนะ
ความรู้สึกก็รู้สึกว่ามีคนแบบเขาเจ้าเพิ่นทักมาหานะ
อ๋อ
ทาง LINE ทางหยังก็มี
มีหนุ่มๆทักเข้ามาลิ้นมาลมนำหลายอยู่บ่
ก็มีอยู่ ใน LINE
อืม ส่วนหลายนี่แบบเพิ่นซักทักมาทางช่องทางใด
LINE ส่วนหลาย
ทาง LINE เนาะ
โดย
อืมก็ตอบแชตทันอยู่บ่
<laughs> ก็ทัน บ่ได้หลายหั้นนะ ยังบ่ได้หลาย
อ๋อหลายก็บ่หลายปานใดพอตอบทันตอบไวอยู่เนาะ
โดย
<laughs> โดยส่วนหลายนี่สิเป็นหนุ่มทางใด
ทางกรุงเทพ ไทย
อ๋อหนุ่มทางฝั่งไทยเนาะ
โดย
ผู้บ่าวอั่นในประเทศเรานี่ก็มีอยู่บ่ทักเข้ามาลมนำ
บ่มีได๋
อืมยังบ่มี
ส่วนหลายมีแต่ทางพู้น
อ๋อโดยก็คือทางเจ้านี่ก็เพิ่นทักเข้ามาเล่นนำนี่ก็ได้แบบว่ามีเล็งๆหนุ่มคนใดไว้ในใจอยู่บ่
กรุงเทพ <laughs> ตอนนี้ก็ยัง
อ๋อ
มีแต่คุยคุยกันไปก่อน เบิ่งกันไปก่อนแบบนี้หั้นนะ
โดยแล้วก็แบบว่าได้ได้แชตได้ลมกับไผแบบว่าประโยคยาวๆหรือว่าคุยกันโดนอยู่บ่
ก็ตอนนี้ก็ยังได๋
อ๋อโดยเพราะว่าเพิ่นหาก็เปิดใจเนาะ
แม่น หาก็เปิดใจ
<laughs> เป็นจั่งใดแต่ก่อนที่เปิดใจนี่ แบบคิดอยู่บ่ว่าเจ้าของสิมี อั่น คนให้ความสนใจหลายขนาดนี้อะนะ
บ่ บ่ได้ บ่เคยคิด
อ๋อ
บ่คิด
<laughs> ก็บ่แปลกดอกเนาะทุกคน เพิ่นก็ผู้จบผู้งามปานนี้นะ หนุ่มๆเห็นก็ ก็สนใจอยากโอ้อยากลมนำเนาะ
โดย
<laughs> อืม หลายๆคนก็คือสิอยากรู้จักทุกคนเลยว่าค่าสินสอด ถามเรื่องค่าสินสอดเลยบ่เอ่ย
<chuckles>
<laughs>
โดย ถ้าเพิ่นสะดวกตอบเนาะ
หลายๆคนก็คือสิอยากรู้จักเนาะทุกคนว่าสาวลาว อั่น คือสาวใบนี่เนาะ เป็นผู้จบผู้งามว่าซั้น ค่าสินสอดนี่แพงบ่ว่าซั้นเนาะ
อันนี้ก็ยัง
ประมาณจักล้าน
ยังให้คำตอบบ่ได้ <chuckles> เพราะว่าต้องเว้ากันก่อนเนาะ ก็ส่ำบ้านส่ำเมือง แค่ว่าเอาก็ ค่าสินสอดหรือว่าอิหยังหั้นนะ
อ๋อโดย โดย ก็มีผู้เพิ่นอยาก อยากรู้จักไว้ก่อนอะเนาะ เพื่อสิได้เตรียมตัวถูกหั้นนะ เพื่อสิแบบ
<chuckles> โดย
สิได้เก็บเงินโฮมค่าสินสอด หรือว่าเงินเก็บที่มีอยู่นี่ใกล้สิพอแล้วบ่ว่าซั้น
<chuckles>
ใกล้สิพอแต่งสาวโสดแล้วบ่เนาะ ก็คือข้อนี้เพิ่นตอบยังบ่ทันได้เนาะทุกคน
โดย
อ๋อ ปกตินี่ในบ้านนี่แต่งกันส่ำใดซะ
ก็ส่ำบ้านส่ำเมืองก็ คันอยู่ในบ้านก็ประมาณห้าสิบล้าน
ห้าสิบล้าน
โดย
แบบว่าคนบ้านเดียวกันบ่
บ่ แต่ว่าอันนี้คือเพิ่นเว้าไว้ก่อนหั้นเนาะ แต่ว่าอาจสิลดลงมาแบบนี้ แต่เราก็บ่รู้คือกันหั้นนะ แต่ว่าหลักหลักก็คือประมาณนี้
โดย ห้าสิบล้านนี่แบบจ่ายเบิดบ่
บ่เดะ บ่เบิด ต้องค้างไว้อีก
แบบว่าเป็นเงินผ่อนบ่หรือว่าแบบว่าจ่ายไปก่อนครึ่งหนึ่ง
ก็คือแบบ อยู่บ้านเราน่ะเนาะ เขาเจ้าก็ต้องแบบว่า อืม จ่ายบ่เบิดน่ะครึ่งหนึ่งประมาณนี้ <chuckles>
โอ้
ตามที่ได้ยิน
ดีตั่วเนาะ <laughs> จ่ายเข้าพร้อมครึ่งหนึ่ง
แม่น
ก็สิมาแบบมื้อแต่งหั้นแหละเนาะ ก็ค้างไว้
แม่น โดย
บ่รู้ว่าสิ
ก็ อันยังบ่รู้ปานใด เพราะว่า
คือว่าแหละเนาะทุกคน
บ่ได้
เพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันเคยผ่านการแต่งงานหรือว่าเคยสร้างครอบครัวมาก่อนเนาะ
โดย
เพิ่นก็ยังบ่รู้แบบว่ารายละ แบบว่ารู้เรื่องราวแบบคร่าวๆ เห็น เห็นคนอื่นเขาเจ้าแต่งหั้นนะเนาะ
โดย
คนในเรือนเจ้านี่มีผู้แต่งงานมีครอบครัวแล้วบ่
ยังบ่มี
หั้นเด้ทุกคนเลย เพิ่นก็ยังบ่รู้ปานใดเนาะ
ยังบ่มี โดย
<laughs> คือน้องสาวนี่ก็ยังโสดแม่นบ่
โสดผู้หนึ่ง
อ๋อ
แต่ผู้หนึ่งนี่บ่ได้โสดแล้ว
แต่ว่ายังบ่ได้แต่งเนาะ
อืม โดย
อ๋อ <laughs> <laughs> เรื่องค่าสินสอดแม่นยังบ่รู้ชัดเจนทุกคนเลย ก็มีแต่โอ้ลมกันเบิ่งก่อนเนาะ
แม่น
แบบฮักมักกันค่อยว่านำหลังอีกทีหนึ่ง
โดย
บางทีก็บ่สุดแต่สาวโสดเนาะ
โดย
อยู่นำ อ่ะ เพิ่นสมมุตินี่เจ้าบ่สิตั้งเองค่าสินสอด
ก็ต้องเป็นพ่อแม่หั้นแหละเนาะ เพราะว่าเราก็เป็นลูกหั้นนะ
อ๋อ
สุดแล้วแต่นำพ่อแม่
โดย ย้านว่าแบบว่าพ้อหนุ่มคนนี้แหละ อีแม่เจ้าอย่าเว้าแพงเด้อว่าซั้น จักหน่อยเขาสิบ่เอาเราเด้อ <laughs> แบบดักไว้ก่อน
ก็บ่แน่ใด
แม่นบ่
<chuckles> บางทีถูกใจ <chuckles>
<laughs>
หยอกเนาะ
เว้าหยอกน้องเพิ่นทุกคนเลยเนาะ ก็สุดแล้วแต่นำพ่อนำแม่แหละเนาะ
โดย
เพราะว่าเราก็อยู่นำบ้านนำเมืองว่าซั้นซะ
โดย
อืม <laughs> ว่าสิถามเพิ่นเรื่องอิหยังน้อทุกคนเอ้ย อ่า โดยเนาะทุกคน โอเค เดี๋ยวสิถามสาวใบเพิ่นเรื่องอันเวียกบ้านเวียกเรือนเนาะ <laughs> ก็พอเฮ็ดได้เฮ็ดเป็นอยู่บ่
เฮ็ดเป็น พวกเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบนี้
อ๋อ
ก็เฮ็ดพอได้อยู่
บ่ได้ให้ยากเนาะ
โดย
<laughs> ผู้จบผู้งามแต่งอยู่ครัวกินก็เป็นอีกทุกคนเลย ปกตินี่ก็แบบอยู่เรือนอยู่ซานเจ้านี่ก็ ทุก ทุกมื้อนี้นะ เจ้าบ่เป็นคนเฮ็ด
ก็มีพ่อ บางทีก็มีแม่เฮ็ด บางทีก็เรานี่แหละเป็นคนเฮ็ดเอง เพราะว่าแล้วแต่ของอยู่ของกิน
อ๋อ
บางทีแม่อยากเฮ็ดก็เฮ็ด แต่ว่าเรื่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่ก็เฮ็ดเป็น แบบของกินแบบธรรมชาติบ้านเราหั้นนะ ก็เฮ็ดเป็นทุกอย่าง
โดย เปลี่ยนกันเฮ็ดว่าซั้นซะเนาะ
โดย
<laughs> อยู่นำเรือนเดียวกันนี่แบบพ่อหรือว่าแม่นี่กินรสชาติเดียวกันเลยบ่
กินรสชาติเดียว กัน
<laughs>
เพราะว่าแม่เฮ็ดออกมาแนวใดก็ต้องกิน พ่อก็ดาย ก็กินได้
อ๋อ ย้านว่าแบบ
แม่เฮ็ดกินแซ่บ แม่
โอ้ โอ้ โดย ๆ ย้านว่าแบบว่าต่างคนต่างกินรสชาติต่างกัน แล้วผู้หนึ่งลุกแล้ว เอ้ย แอบหยิบเกลือมาใส่
บ่
<laughs> กินบ่แล้วว่าซั้นเนาะ
กินได้ แม่เฮ็ดกินแซ่บ
โดย ส่วนหลายนี่เจ้าแบบมักเฮ็ดกินแนวใด
เฮ็ดกินก็คือแบบของกินบ้านเรานี่แหละ ก็คือแกงหน่อหมอกหน่อไม้ ตำบักหอกบักหุ่งจั่งซี้หั้นนะ
อ๋อ ของกินบ้านเราเนาะ
แม่น
อาหารแซ่บ
แกงป่า แกงไก่ ต้มไก่แบบนี้ เฮ็ด เฮ็ดได้เบิด
เฮ็ดเป็นหมดเนาะ
โดย
แบบพวกผัด พวกจืนอิหยังซี้เดะ
พวกผัดก็พอได้ ผัดกะเพอกผัดกะเพราหั้นนะ ของที่แบบเคยเฮ็ดเคยหยังอยู่พู้นก็ได้อยู่
อ๋อ พอได้เนาะ
โดย
<laughs> ถ้าว่า อนาคตเนาะ แต่งงานไป เพิ่นให้ไปเป็นแม่บ้านแม่เรือน เฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่ ทางเจ้าก็โอเคอยู่บ่
โอเค แต่ว่า ก็คือแบบต้องเว้ากันก่อน ถ้าแบบว่าถูกใจหรือแบบว่าคุยกันรู้เรื่อง ก็บางทีก็อาจสิไปอยู่เป็นแม่บ้านแม่เรือนก็ได้ บ่ได้ขัดข้อง
โดย
ในเรื่องนั้นหั้นนะ <chuckles>
<laughs> ก็เว้าไว้ อั่น เพื่ออนาคตพู้นแหละเนาะ ตอนนี้ก็ยังบ่ได้หมายถึงว่าหนุ่มคนใดดอกทุกคนเลย
โดย
ถามไว้ก่อนเนาะว่าเพิ่นสิโอเคบ่ ไปเป็นแม่บ้านแม่เรือน เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ แต่งอยู่ครัวกิน ดูแลเรือนชานบ้านช่องให้เพิ่นหั้นนะ
โดย
<laughs> บางทีว่า โอ้ย ไปเป็นเมียแล้วได้เฮ็ดทุกอย่างว่าซั้นเนาะ <laughs>
<chuckles> อ๋อ
ก็คือว่าแหละเนาะ ก็ได้เป็นแม่บ้านแม่เรือนเนาะ
โดย
<laughs> หลายหลายคนก็คือสิมักแบบงาม แล้วก็เฮ็ดอยู่ครัวกินเป็น เวียกบ้านเวียกเรือนได้เนาะ
โดย <chuckles>
<laughs> ก็คือทางเจ้านี่ก็ได้เบิด บ่ได้มีปัญหาในข้อนี้เนาะ
โดย
เออ เพราะว่าพื้นฐานเพิ่นก็เคยเฮ็ดอยู่แล้วนะ
โดย เคยเฮ็ด ของอยู่ของกินนี่ก็เคยเฮ็ด อยู่กรุงเทพก็เคยเฮ็ด
อ๋อ
ก็ได้อยู่ พอได้อยู่
โดย อ่ะ ทุกคนเลย เว้าเรื่องของกินแล้วก็สิขออนุญาตถามเนาะเรื่อง คือส่วนตัวแล้วเจ้านี่ก็แบบมักเล่นมักเที่ยว มักกินเหล้ากินเบียร์อยู่บ่
หลิ้น อืม แต่ก็ถ้าถามว่ามักบ่ ก็บ่ได้ถึงกับมักหั้นนะ แต่ว่าก็มีบ้างแบบว่า เออ ไปกับหมู่กับหยัง ไปหากินเล็กเล็กน้อยน้อย คือแบบสงกรานต์นี่ก็กินอยู่เรือนบ่ได้ไปไส
อ๋อ
แต่ว่าให้มักก็คือบ่ บ่ได้มักปานใด แต่ก็โดนโดน ไปกับหมู่กับคู่หั้นแหละเนาะ บางทีเรามีหมู่มีคู่หั้นเดะ
โดย กินเป็นบางเวลาว่าซั้นซะเนาะ เวลาที่มีงานสังสรรค์
แม่น โดย แม่น
บ่แม่นค่ำมาแล้ว เฮ้ย ส้มแข้ว
<chuckles>
<laughs> ชนแก้ว บ่แม่นเนาะทุกคน
โดย
อ่ะ และผู้ชายที่สิเข้ามาลมหรือว่าเข้ามาเป็นคู่ชีวิตนี่ ถ้าเพิ่นมักกินเหล้าเมาสุรา มึนเมาสูบยา มักเล่นมักเที่ยว สิรับได้อยู่บ่
แบบนั้นก็ ถ้าหลายไปก็รับบ่ได้ ก็บ่ได้คือกันเนาะ เพราะว่าถ้าต้องแบบเป็นบางช่วงเป็นอิหยังแบบนี้หั้น บ่แม่นว่าสิจนติดแบบนั้นก็บ่ บ่ไหวคือกัน <chuckles>
อ๋อ ส่วนตัวแล้วก็บ่ได้ บ่มักเนาะ แม่นบ่
โดย ก็แบบว่า แบบว่าโดนโดนไปเทื่อแบบอันนี้หั้นนะ สังสรรค์เล็กเล็กน้อยน้อย บ่แม่นสิแบบจนติดแบบนั้นก็บ่ได้คือกันเนาะ
อืม ก็มักอยู่บ่สมัครแบบว่าไปเที่ยวสถานที่แบบบันเทิงแบบร้านเหล้าร้านเบียร์หยังเคยไปอยู่บ่
ข้อยบ่
โดย
ก็ เอ่อ เคยไปอยู่ แต่ว่าบ่ได้ไปแบบว่าดุหั้นนะ
อืม
หลักหลักแล้วก็บ่ค่อยได้ไป ตั้งแต่มานี่ก็ยังบ่ได้เคยไปเลย มีแต่แบบว่าไปนั่งกินบ่อยู่เรือนหมู่เนาะ
โดย
อยู่บ้านเรามันก็สิประมาณนี้ นั่งกินอยู่เรือนหมู่ แล้วก็อยู่บ้านก็มีงานมีอิหยังหลายอยู่แล้ว บ่ได้ไป
อ๋อ โดย เว้าง่ายง่ายก็คือเพิ่นบ่ได้มักไปเล่นไปเที่ยวเนาะ
โดย
แบบมักอยู่ม่วนแต่ว่าสังสรรค์เป็นบางโอกาสว่าซั้นซะเนาะ
โดย
บางทีอาจจะโดนโดนพ้อกันกับหมู่เทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
<laughs> จั่งค่อยกิน โดย <coughs> ก็คือหนุ่มแบบที่มีนิสัยมักกินเหล้ากินเบียร์คือเว้าเมื่อกี้นี้เพิ่นก็ว่าบ่ บ่มักปานใดเนาะ
โดย แต่ถ้าติดก็บ่มัก
แต่ก็
แต่ว่าแบบโดนโดนไปเทื่อหนึ่งเนาะ แบบสังสรรค์ให้ชีวิตชีวากับตัวเองก็บ่ได้ว่าหยัง แต่ว่าแบบว่าถ้าแบบจนติดก็บ่ <chuckles> บ่ไหวคือกัน <chuckles>
โดย แม่นแหละเนาะทุกคน <laughs> ถ้าว่าสิเอาแบบนั้นคือสิบ่ได้ อั่น ออกมาเปิดใจดอกเนาะ
โดย <chuckles>
<laughs> เพราะว่ามันมีหลายหั้นนะ จั่งซี้นะ <laughs> คนเราก็คือสิอยากได้ อั่น เอิ้นอิหยังทุกคน ได้หัวหน้าครอบครัวที่ดี พาสร้างพาสาแหละเนาะ
โดย
<laughs> โดย นะเนาะทุกคนเมื่อวานนี้ก็ยังบ่ได้มีโอกาสถามเพิ่นรายละเอียดเบิดคักเนาะ อันหนุ่มที่จะเข้ามาในชีวิตนี่แบบ เรื่องหน้าที่การงานเนาะ เรื่องฐานะหรือว่าไอ้เวียกงานที่เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่แบบ เจ้าก็แบบเลือกอยู่บ่แบบว่า
เรื่องนี้ก็บ่ได้เลือก บ่ได้อิหยัง ขอแค่แบบเว้าแล้วเข้าใจกันหั้นนะ ต้องเว้าเบิ่งก่อน เรื่องหน้าที่การงานนี่ก็บ่ได้เลือก
อ๋อ
บ่ได้หยัง
โดย ย้านว่าแบบว่า เอ้อ ออกมาเปิดใจทันที หนุ่มที่จะมาเป็นคู่ชีวิตหรือว่าสิเข้ามาลมนำเราต้องมีหน้าที่การงาน มีธุรกิจเป็นของเจ้าของ
บ่ บ่ได้เลือก เรื่อง
อ๋อ บ่ได้ติดในข้อนี้เนาะทุกคน
โดย
คือหลักๆนี่ก็เราก็ความหมายคือว่า ลองลมศึกษาดูใจกันเบิ่งก่อนเนาะ ขอเพียงลมกันถูกใจว่าซั้นซะ
โดย
ลมแล้วสบายใจก็บ่เกี่ยวเนาะเรื่องการงาน
โดย
แต่ขอเพียงแบบว่า อันนี้เว้าแทนสาวโสดเนาะทุกคน ขอเพียงดุหมั่นขยันเพียรเนาะ
โดย โดย
รู้จักพาสร้างพาสา
โดย
มีความเป็นผู้นำครอบครัว
โดย แม่น <chuckles>
<laughs> เพราะว่าส่วนตัวแล้วแอดมักทุกคน <laughs> บ่แม่นสาวโสดเดะ โดยเนาะทุกคน อ๋อ เพราะว่าผู้หญิงหลายๆคนก็คือสิตามหาแบบนี้หั้นนะเนาะ บ่มีไผดอกที่ว่าอยากได้แบบกินเหล้าเมาสุรามาเป็นแบบอิหยัง
แม่น
บ่เฮ็ดบ่สร้างอิหยังหั้นนะเนาะ
เป็น โดย แม่น
<laughs> เพราะว่าเราก็เคยเห็นแบบคนรอบข้างหรือว่า คนในหมู่บ้านเราก็เคยเห็นเคยมีเนาะ
แม่น เคยมี ผู้ใดก็อยากได้แต่คนแบบ นั่นแหละ พาเฮ็ดพาสร้างเนาะ คือแบบทางนี้ก็อายุก็พอ ก็หลายเติบแล้วหั้นนะ ก็คิดว่าพร้อมอยากมีคนแบบพาเฮ็ดพาสร้าง
โดย
หน้าที่การงานก็คือบ่ได้ติบ่ได้หยังหั้นนะ
โดย ถ้าสมมุติว่าเราเอามาแล้วเนาะ มาเป็นคู่ชีวิตกันแล้วก็ ถ้าเจ้าบ่รู้แบบว่า ถ้าเจ้าบ่รู้เฮ็ดบ่รู้สร้างแบบครอบครัวเรามันก็อาจจะไปกันบ่รอดเนาะ ในการนั้นใช้ชีวิตคู่นะ
แม่น
เจ้าว่าแนวใด
แม่น
<laughs>
เพราะว่ามันต้องย่างไปนำกัน ต้องสู้ไปนำกันแบบนี้หั้นนะ ถ้ามันแม่นเนาะ ในคู่หั้นนะ
โดย ต้องพากันเฮ็ดกันสร้างเนาะ
โดย
อืม เพิ่นก็ผู้จบผู้งามขนาดนี้ ทีแรกข้อยคิดว่า โอ้ย ออกมาเปิดใจจั่งซี้เพิ่นคือสิบ่เอาแหล้วผู้ชายธรรมดาแบบว่าบ่มีหน้าที่การงาน
บ่ บ่ได้อันนั้นดอกเรื่องนั้นน่ะ
คือเพิ่นนี่พร้อมเลยทุกคนเลยว่าพร้อมที่จะเฮ็ดจะสร้างไปนำกันเนาะ
โดย
<laughs> หลักๆก็คือความจริงใจต่อกันนั่นแหละเนาะ
ความจริงใจแล้วก็เป็นผู้ใหญ่แบบนี้หั้นนะ
โดย อ่ะ สิ่งที่บ่มักที่สุดนี่คือหยัง
สิ่งบ่มักที่สุด
ใน คนที่เรามัก คนที่เราไว้ใจว่าซี้นะ
ก็คือ เรื่องนอกใจเนาะ แล้วก็
หนึ่งเนาะ
ที่สองก็คือ จริงจังหั้นแหละ เว้ากันแล้วก็เข้า
โดย
<chuckles>
มายันแบบว่าบางคนสิแบบมีนิสัยตั๋วแบบไถไปเรื่อยๆนะ
อันนี้ก็
เคยพ้ออยู่บ่
อืม ก็ยังบ่เคยเดะ
<laughs>
แต่ว่าหลักหลักก็คือ คือแบบว่าเรายังบ่พร้อมหั้นนะ ก็คือแบบบ่ได้คุยแบบเป็นจริงเป็นจังว่าซี้ซะ
โดย โดยที่ผ่านมาก็แบบยังลมไปเรื่อยๆเนาะ
โดย
ยังบ่ทันได้มีแบบว่าเป็นตัวเป็นตนจริงจัง
โดย
ถึงขั้นเว้าเรื่องหมั้นเรื่องขอเนาะ
โดย
อ๋อ ทุกคนเลย โอเคเนาะ ก็เว้าหลายยายห่าง เว้าลมกันไปเรื่องไอ้รวมๆการใช้ชีวิตนี่แหละ <laughs> โดยและสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะ ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้า มื้อหน้ามื้อในก็สิแวะเข้ามาอัปเดตเยี่ยมยามถามข่าวทุกคนเลย สำหรับคลิปนี้แม่นายนภาและก็สาวใบเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี โดยทุกคนเนาะป้าหลังจากโอลมกับสาวโสดแล้วก็มาเลาะเบิ่ง รอบๆเฮือนของเพิ่นทุกคนเลย ป้า เนาะ อ้าวหูยทุกคนไอ้ลำมันเพิ่นเตรียม เตรียมพร้อมที่จะลงปลูกแล้วทุกคนเลย ก็ ชื่นบานแหน่จักหน่อยใบมันกันเนาะเพราะว่าฝนตกมื้อมื้อวานนี่ทุกคนเลย ป้าพุ่นน่ะ ไผว่างๆก็มาเสียบมันซอยสบายได้เด้อทุกคนนะหูยพุ่นน่ะทุกคนเลย บ่ได้แม่นน้อยเนาะมาเมื่อวานนี่ยังบ่ได้เข้ามาทางนี้ทุกคนเลย ป๊าดเตอ สวนมันเพิ่นนี่คือสิใหญ่เติบแล้วนี่ ลำมันก็เพิ่นเก็บไว้คือสิโดนเติบเนาะทุกคนเพราะว่า จนไอ้นี่ จนแตกใบปงยาวแหละ ป๊านี่เด้ทางหลังบ้านก็มีกอหน่อไม้อีกได้ คักคักทุกคนเลยชุ่มเย็นเลย อืมอืม บรรยากาศแบบห้อมหอบบ้านนี่เพิ่นนี่ก็เย็นดีเลยทุกคนเลยบรรยากาศดีเลยแหละเนาะ อ่าทุกคนเลยมาอัปเดตเพิ่นมื้อนี้ก็ว่า มีหนุ่มๆทักเข้ามาลิ้นมาหาลมน้ำลายพอสมควรอยู่ว่าซั่นเนาะ แต่ก็ยังบ่ทันได้เล็งไผไว้ในใจเนาะ หนุ่มที่จะเข้ามาใหม่ก็ยังมีสิทธิ์เท่าเทียมกันเด้อเนาะใครสนใจอยากโอ้อยากลมกับทางเพิ่นก็ ทักแชทเข้ามาได้ปกติทุกคนเลย โดยอ่ะขอขอบบุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของแม่นายนภาตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดย สำหรับคลิปนี้แม่นายนภาขอกล่าวคำว่า สบายดี